สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับ @Rangsitcity รายการเพื่อการประชาสัมพันธ์ข่าวกิจกรรมต่างๆ ในรอบสัปดาห์ของเทศบาลนครรังสิตสำหรับสัปดาห์นี้มีกิจกรรมอะไรบ้าง เชิญรับชมได้เลยค่ะ
วันที่ 12 มีนาคม 2565 ณ สนามแข่งขันชั่วคราว ริมเขื่อนด้านข้างโรงเรียนชุมชนประชาธิปัตย์วิทยาคาร ร้อยตำรวจเอก ดร.ตรีรูป ธูปกระจ่าง นายกเทศมนตรีนครรังสิต เป็นประธานในพิธีปิดการแข่งขันฟุตซอลรังสิตคัพครั้งที่ 18 ทั้งนี้ได้เป็นเกียรติมอบถ้วยรางวัลให้กับทีมฟุตซอลที่ชนะเลิศ และรองชนะเลิศ การแข่งขันฟุตซอลในแต่ละประเภท และรางวัลดาวซัลโว วันที่ 13 มีนาคม 2565 เวลา 8 นาฬิกา ร้อยตำรวจเอก ดร.ตรีรูป ธูปกระจ่าง นายกเทศมนตรีนครรังสิต พร้อมคณะพนักงานเทศบาลนครรังสิต ร่วมกิจกรรม วันครบรอบวันสถาปนาเมืองธัญบุรี ครบ 120 ปี ณ ลานพระราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ว่าการอำเภอธัญบุรีหลังเก่า วันที่ 15 มีนาคม 2565 ณ บริเวณริมเขื่อนสะพานแดง ร้อยตำรวจเอก ดร.ตรีรูป ธูปกระจ่าง นายกเทศมนตรีนครรังสิต มอบหมายให้ฝ่ายบริการสาธารณสุข กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ลงพื้นที่ให้บริการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ ประจำฤดูกาล สำหรับประชาชนที่มีอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไป และบริการตรวจหาโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ด้วยชุดตรวจ ATK โดยให้บริการทุกวันอังคาร ตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกา ถึงเวลา 17 นาฬิกา ณ บริเวณริมเขื่อนสะพานแดง ทั้งนี้ นายสมศักดิ์ เกียรติพัฒนาชัย ประธานที่ปรึกษานายกเทศมนตรี พร้อมด้วย นายวรรณชัย อิทธิมณีศิริ รองนายกเทศมนตรี นางสาวนันทิดา เกียรติพัฒนาชัย นายชันรักสูงเนิน สมาชิกสภาเทศบาล นางสาวณัฐธิดา เกียรติพัฒนาชัย รองประธานองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีลำดับที่ 1 ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ และอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่มารับบริการในครั้งนี้ด้วย วันที่ 16 มีนาคม 2565 ร้อยตำรวจเอก ดร.ตรีรูป ธูปกระจ่าง นายกเทศมนตรีนครรังสิต ลงพื้นที่ตรวจสอบการดำเนินงาน การแก้ไขปัญหาทางเข้าออกระหว่างซอย ในหมู่บ้านรัตนโกสินทร์ 200 หลังพบปัญหาของทางที่ลาดชันมากเกินไป ทำให้พี่น้องประชาชนที่อาศัย และใช้เส้นทางสัญจรเข้าออกได้อย่างยากลำบาก จึงได้ให้เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่แก้ไขการปรับพื้นของปากทางเข้าออกซอยให้ขนานกันมากขึ้น และแก้ไขการระบายของท่อระบายน้ำให้ดียิ่งขึ้นต่อไป
คุณผู้ชมคะ และที่ทุกท่านได้รับชมไปเมื่อสักครู่ เป็นข่าวประมวลกิจกรรมในรอบสัปดาห์นี้ของเทศบาลนครรังสิตค่ะ แล้วสัปดาห์หน้ากลับมาพบกับ @Rangsitcity รายการเพื่อการประชาสัมพันธ์ข่าวกิจกรรมต่างๆ ของเทศบาลนครรังสิตสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ